รถยนต์ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในรถ SUV ขนาดเล็กที่ยังคงครองใจแฟนๆทั่วโลกด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร แม้ว่าจะเป็นรถไซส์เล็กแต่สมรรถนะและความแข็งแกร่งนั้นไม่แพ้รถออฟโรดรุ่นใหญ่เลยทีเดียว Suzuki ได้ปรับปรุง Jimny รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ให้มีความทันสมัยมากขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและฟีเจอร์ภายในทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบรถแนวลุยแต่ยังต้องการความคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษารูปลักษณ์กล่องเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ที่แฟนๆชื่นชอบมาโดยตลอดแต่มีการปรับรายละเอียดให้ดูพรีเมียมและโมเดิร์นมากขึ้น เช่นการออกแบบกระจังหน้าใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง ดุดันพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมที่ยังคงความคลาสสิกในแบบ Jimny เดิมๆส่วนกันชนหน้าและหลังถูกปรับให้ดูลงตัวกับตัวถังมากขึ้น เพิ่มความสปอร์ตและความสมดุลของดีไซน์โดยรวม ในส่วนของขนาดตัวรถ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นรถที่มีขนาดกระทัดรัดทำให้ขับขี่ในเมืองได้สะดวกและจอดง่าย แต่ยังคงมีความสามารถในการลุยทางวิบากที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้รุ่นก่อนก่อนความสูงใต้ท้องรถยังคงอยู่ในระดับที่เหมาะสมสำหรับการขับบนเส้นทางขรุขระหรือทางชัน ระบบช่วงล่างถูกพัฒนาให้แข็งแรงและทนทานต่อทุกสภาพถนน ส่วนล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเพิ่มความสวยงามและเสริมบุคลิกความแกร่งให้กับรถได้อย่างดี ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหราและใช้งานสะดวกมากขึ้น วัสดุภายในมีคุณภาพสูงขึ้นเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม ให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ความเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่องเสียบ ยู เอส บี และฟังก์ชันการเชื่อมต่อบลูทูธที่ครบครัน Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด หรือเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด แล้วแต่รุ่นย่อยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี ยังคงเป็นจุดเด่นของ Jimny ซึ่งช่วยให้สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ทั้งในเมืองทางลาดชันหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายสมรรถนะในการลุยทางทุรกันดารของ Jimny ยังคงยอดเยี่ยมเช่นเคยด้วยโครงสร้างตัวถังแบบ ladder frame ที่แข็งแรงและทนทานระบบกันสะเทือนแบบคอยล์สปริงทั้ง สี่ ล้อช่วยให้การทรงตัวดีเยี่ยมแม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ นอกจากนี้ยังมีระบบ Hill Hold Control และ Hill Descent Control ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ขึ้นหรือลงทางลาดชันอีกด้วย ระบบความปลอดภัยใน Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า ถูกยกระดับให้ดียิ่งขึ้นโดยมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี และกล้องมองหลังที่ช่วยให้การถอยรถทำได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนการออกนอกเลนและระบบช่วยเบรกฉุกเฉินในบางรุ่นย่อยอีกด้วย ซึ่งทำให้ Jimny รุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์ทั้งเรื่องความสนุกในการขับและความปลอดภัยสำหรับผู้โดยสารทุกคน สำหรับราคาของ Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะอยู่ในช่วงที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณภาพที่ได้รับ ถือเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบการผจญภัยแต่ยังต้องการความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน เหมาะทั้งกับคนเมืองและคนที่ชอบเดินทางไปต่างจังหวัดในวันหยุดสุดสัปดาห์ Jimny ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์ออฟโรดเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอิสระ ความทนทานและสไตล์ที่แตกต่างจากรถทั่วไป การที่ Suzuki ยังคงพัฒนา Jimny ให้ดียิ่งขึ้นในทุกปีแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะมอบรถที่ตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันการใช้งานและความรู้สึกสนุกในการขับขี่ได้อย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่สามารถลุยได้ทุกเส้นทางแต่ยังคงมีความน่ารักและโดดเด่น Suzuki Jimny สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณฝากกดติดตามช่อง Ahsan Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมาย